เฮ็ดสามสิบกีบพันตับพี่น้องอู้ตับพี่น้อง เอา เคียงไหมเคียงไหม ซื้อเคียงมาไหม เฮ็ดสามสิบกีบพันตับให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาเอาตอนประมาณนี้แหละ ดูตับ แสบๆนำกันเด้อ อู้ตับ ขามาแวเคียงเหนือท่านผู้ชม มาแล้วแวเคียงเหนือคือ คืออยาก <coughs> คืออยากสามสิบกีบพันตับแต่ว่าสามสิบกีบเท่านี้ สิบ่ซอยเนาะ เทซะเลย แจ่วขมๆโลด เอา เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเอาแนะนำผัก ผักเฮาก็สิมีสะแหน่ผักหอมใบมุ่น แล้วก็มะเขือ แล้วก็ หอมบัว ผักกาดขาว แล้วก็มักถั่วผักซี่จีนเอาผักสู้ ว่าผักกะหล่ำมามาพี่น้องมา เว้าแล้วอย่าห่างก่อนสิกินก็คือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปในเด้อ กับบรรยากาศงามๆนี่ท่านผู้ชมในเขากำลังงามโอ้เขียวพี่น้อง อยู่ป่ากล้วยคือเก่ามื้อนี้ มาพี่น้องมา เอาเอา เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งไม้ไม้มื้อนี้ เอา สี่สามสิบกีบกันเลย โอ้สามสิบกีบพอดี มาชมนี่ สามสิบกีบพันตับโลด เฮ็ดแบบซูซีเลยดอกเอา อืม เดี๋ยวเบาเล้าหลังคนเข้าเนาะ ตับคำต่อคำใหญ่ๆนี่นี่พี่น้อง อืม อืมสีกเอา มื้อนี้เน้นเน้น เน้นสามสิบกีบกับตับมื้อนี้